สวัสดีครับเฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องศูนย์ล้อที่ลูกค้าคาดหวังว่าเมื่อตั้งศูนย์ไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไร นะครับ แต่ก็ขอบคุณครับมีลูกค้า คอมเมนต์เข้ามาว่าการมาตั้งศูนย์ล้อเนี่ยก็อยากให้ช่าง แนะนำว่ามีช่วงล่างอันไหนที่เสื่อม มีช่วงล่างตัวไหนที่ควรปรับเปลี่ยน ซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าทุกร้านตั้งศูนย์เนี่ยจะแนะนำลูกค้าก่อนตั้งศูนย์อยู่แล้วเพราะว่าถ้าช่วงล่างหลวม ตั้งศูนย์ไปก็ ไม่มีประโยชน์ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ความคาดหวังหลักๆที่ เมื่อตั้งศูนย์ไปแล้ว ลูกค้าต้องการอะไร อันที่หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือแน่นอนครับตั้งศูนย์เนี่ยเราก็ต้องอยากให้รถวิ่งตรง นะฮะ อาจจะมีซ้ายเบาๆขวาเบาๆตามลูกถนนเพราะถนนบ้านเราเอียงซ้าย ถ้าเป็นโทเวย์หรือเป็นทางด่วนยกระดับก็จะเอียงขวาเพราะฉะนั้นการที่จะวิ่งตรงเพื่อให้ได้ระนาบเลยเนี่ยนะครับคงเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้น ใน ความรับรู้ของทางช่างและอยากให้ลูกค้ารับรู้ด้วยก็คือคำว่ารถที่ตั้งตรงเลยก็คือ เราประคองพวงมาลัยแล้วชั่วอึดใจ1 2 3 4 5รถมันยังวิ่งตรงอยู่แล้วค่อยๆเป๋ซ้ายตามรูปถนนหรือเป๋ขวา ตามสภาพถนนบางช่วง อันนั้นก็คืออยู่ในคอนเซ็ปต์ของคำว่าเมื่อตั้งศูนย์แล้วรถวิ่งตรง อันที่สอง ต่อเนื่องจาก อันที่หนึ่ง เมื่อรถมันวิ่งตรงใช่ไหมครับมันไม่ดึงซ้ายแรงมันไม่ดึงขวาแรง มันก็ลดอาการเมื่อยล้า ถ้ารถดึงซ้ายแรงเราต้องประคองเอาไว้เราก็จะรู้สึกเมื่อยแขนขวา ถ้ารถมันดึงขวาแรงเราประคอง นะฮะ มือซ้ายเราก็จะรู้สึกว่าเมื่อยแขนซ้ายหรือบางคนขับมือก็จะยังจะฝืนๆเอาไว้อย่างเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หรือความคาดหวังที่สองของลูกค้าเลยเมื่อรถขับตรงแล้วก็คือลดความเมื่อยล้า พอเราไม่เมื่อยล้าแล้วเราก็จะขับรถอย่างมีความสุขขับไปถึงที่หมายโดยที่เราไม่เหนื่อย นะครับ อันที่สาม ที่ลูกค้าอยากได้เลยและเป็นวัตถุประสงค์ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญประการหนึ่งเลย ก็คือบ่าพวงมาลัยไม่เอียงขวาไม่เอียงซ้าย ให้มันอยู่ในระนาบที่ลูกค้ามองเห็นว่ามันตรง บางท่านอาจจะคำว่าพวงมาลัยหรือบ่าพวงมาลัยตรงเนี่ยก็คือตรงกับคอนโซล บางท่านก็บอกว่าตรงหมายถึงว่าตรงตามระดับน้ำที่มันตรง เอาระดับน้ำมาวางแล้วมันอยู่ center แต่ก็จะมีลูกค้าบางท่านครับอันนี้ซึ่งเป็นอาการผิดปกติทางสายตาที่เรียกว่าสายตาเอียง บางทีเราตั้งให้พวงมาลัยตรงไปแล้วแต่ลูกค้าบอกเอียงเพราะว่าท่านมีปัญหาทางด้านสายตาเอียงเล็กน้อย ท่านก็เลยมองว่ามันเอียงเพราะฉะนั้นช่างก็จะปรับตั้งให้ตามความรู้สึกที่ท่านรู้สึกว่ามันตรงแต่ในสายตาของช่างหรือสายตาของคนอื่นอาจจะมองว่าพวงมาลัยมันเอียงอยู่อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เรียกว่าพวงมาลัยบ่าตรง พวงมาลัยบ่าตรงแล้ว นะครับ ที่ลูกค้าอยากได้อีกอันหนึ่งเลยก็คือ พวงมาลัยสั่น บางท่านหลายๆท่านพอเบรกพอพวงมาลัยมันสั่นที่ความเร็วย่านความเร็วหนึ่งครับ ก็จะไปถ่วงล้อ ถ่วงเท่าไหร่ก็ไม่หายสักทีถ่วงเท่าไหร่ก็ไม่หายสักทีเพราะบางครั้งมันเกิดจากการตั้งศูนย์ที่ไม่เข้าที่เข้าทาง เท่าที่ควร มันก็เลยทำให้เกิดอาการพวงมาลัยสั่นได้ นะเพราะพวงมาลัยสั่นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านรำคาญแน่นอน ไม่ใช่สั่นเพราะเวลาแตะเบรกแล้วสั่นนะครับเพราะแตะเบรกแล้วสั่นส่วนใหญ่จะเกิดจากการจานเบรกผิวสัมผัสของจานเบรกมีปัญหา อันนั้นเวลาเราแตะเบรกพวงมาลัยก็จะสั่นด้วยแล้วก็จะสู้เท้าด้วย เพราะในเรื่องของศูนย์ล้อก็คือขับไปแล้วบางทีพวงมาลัยสั่น นะฮะ เราไปโฟกัส นะฮะที่ การถ่วงล้ออย่างเดียว มันก็เลยไม่หายสักทีเพราะฉะนั้นบางครั้งถ่วงล้อแล้วไม่หาย ลองแวะศูนย์ลองแวะร้านยางตั้งศูนย์สักนิดนึง จะช่วยได้เยอะเลย นะครับ เมื่อพวงมาลัยไม่สั่น พวงมาลัยไม่เอียง ก็ไม่อยากให้มันกินยาง เพราะถ้าศูนย์ผิดมันกินยางเยอะๆมันก็เสียดายตังค์ครับเปลี่ยนยางมาแพงๆแป๊บเดียวยางหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่5เลยก็คือของการตั้งศูนย์หรือความคาดหวังก็คือ ตั้งศูนย์เสร็จแล้ว ยางควรสึกหรออยู่ในอัตราการสึกหรอที่ปกติ ไม่เร็วผิดปกติไม่กินยางข้างในไม่กินยางข้างนอก แบบ เร็วมาก นะฮะ นั่นแหละครับ อีกอันหนึ่งเลยครับซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่6อันสุดท้ายที่เป็นความคาดหวังแล้วก็เป็นประสบการณ์ของทางร้านเลยก็คือ ตั้งศูนย์เสร็จแล้วเวลาเบรกกระทันหันหรือเบรกอะไรเนี่ยให้มันอยู่ดีปื๊ด บางคันตั้งศูนย์ผิดเผื่อเยอะไปหน่อยพอเบรกปุ๊บดึงขวาเลย พอเบรกปุ๊บดึงซ้ายเลย นั้นศูนย์ล้อที่ดีเวลาเบรกกระทันหันในระดับหนึ่ง รถก็จะต้องอยู่ตรงๆไม่ปื๊บค่อยไปขวาไม่ปื๊บไปซ้าย เพราะฉะนั้นนี่คือ6ข้อ ซึ่งผมจะสรุปให้ฟังเฮียเมธจะสรุปให้ฟังให้กับคุณลูกค้าฟังอีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งเลยก็คือ พวงมาลัยตรง โทษทีครับอันที่หนึ่งเลยก็คือขับตรงไม่ดึงซ้ายดึงขวาแบบแรง อันที่สองเลยเมื่อขับตรงแล้วเราก็ลดการเมื่อยล้า นะฮะ อันที่สามเลยก็คือพวงมาลัยไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงขวาเอียงซ้าย อันที่สี่เลยก็คือพวงมาลัยไม่สั่น อันที่ห้าคือไม่กินยางหรือสึกหรอทำให้ยางสึกหรอเร็วผิดปกติ และอันที่หกเลยก็คือเบรกแล้วมันไม่ดึงขวาหรือไม่ดึงซ้าย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่าน เพื่อทำความเข้าใจกับตัวเองว่าการตั้งศูนย์แล้วมันควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้าง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่กับสภาพช่วงล่างและสภาพถนน และ อุปกรณ์ส่วนควบของรถที่ให้มาว่ามันสามารถ adjust หรือปรับหรือแก้ปัญหาให้ท่านได้ตามนั้น เพราะรถหลายๆรุ่นทำไม่ได้ นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปสั้นๆที่ขยายความในแต่ละข้อของ6ข้ออีกนิดนึงนะครับว่าอะไรมันคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ มัน ทำได้แบบนั้นทั้ง6ข้อ วันนี้พอแค่นี้ครับเฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ขอบคุณครับ